วันนี้ OONEW เขามี Master Chef รุ่นใหม่ออกมานะคะ ซึ่งจะคล้ายๆเดิมแต่ว่าเพิ่มฟังก์ชันในการหุงข้าวมาให้ก็คืออุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ปกติรุ่นเดิมเราจะแนะนำให้ลูกค้าใช้กับ Super Lock นี้นะคะ ใส่ข้าวลงไปใส่น้ำแล้วก็เอาใส่ลงไปในเครื่อง แต่รุ่นใหม่ของ Master Chef เขาออกมามีตัวนี้ให้เลยนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตะกร้าทุกอย่างนะคะ เหมือนเดิม อันนี้เราลองหุงข้าวให้นะคะ ก็คือเราใส่ข้าวสารดิบไปในนี้ แล้วก็ใส่น้ำปิดแบบนี้นะคะ ก็จะได้ข้าวที่สุกพร้อมเลย ทีนี้เวลาเราทำอาหารต้องการฟักทอง แครอท ไข่ ข้าวเนี่ย เราสามารถทำในเครื่องนี้ได้เครื่องเดียวเลย แล้วก็ปั่นละเอียด สามารถเอาไปฟรีซไว้แบบนี้นะคะ ใส่ในบล็อกเก็บอาหารได้ หรือว่าคุณแม่จะใส่ในกล่อง Super Lock ที่เราแถมให้ก็ได้นะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นแถมอยู่ให้ หก ชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูส่วนประกอบของตัวโถก่อนนี่นะคะ ตัวโถก็จะมีแบบนี้มาให้ซ้อนกัน แล้วก็มีตัวนี้นะคะ เอามาใส่กับอันนี้เพื่อว่าเวลาที่เราจะนึ่งสองชั้น อย่างเช่นเราจะแยกแครอทไว้ข้างบน เอาฟักทองไว้นึ่งข้างล่างนะคะ เดี๋ยวทำให้ดู ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องใส่น้ำตรงนี้นะคะ ใส่ลงไปแล้วก็ดูขีดปริมาณน้ำด้านข้างนี้นะคะ จะขึ้นเป็นสีฟ้า ใส่ถึงแม็กซ์ได้เลยค่ะ อันนี้เราไม่ต้องคำนวณน้ำเองว่าเราจะใช้เท่าไหร่ เพราะว่าไอ้น้ำจะหยุดทำงานตามเวลาที่เราต้องการนะคะ วิธีก็คือเราก็จะใส่ฟักทองในตะกร้านี้นะคะ แล้วก็แครอทถ้าเราต้องการแยก เราก็เอาใส่ในนี้นะคะ ใส่ลงไปในนี้ พอใส่แล้วนะคะ เราก็จะเอาฝาตรงนี้มาปิด เราก็จะได้ชั้นแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนึ่งไปพร้อมกันเลย ถ้าใครอยากจะต้มไข่ด้วยสามารถเอาไข่ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ในฟักทองหรือจะใส่กับแครอทก็ได้นะคะ พอเขาทำงานไปมันก็จะสุกพร้อมกันหมดเลย คุณแม่ก็สามารถเอาทั้งหมดเนี่ยมาปั่นในโถปั่นแบบนี้นะคะ เราก็เปิดจอจะเป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็เลือกโหมดในการทำงานไปได้เลยนะคะ นอกจากนี้นะคะจะมีโหมดนึ่ง โหมดปั่น แล้วก็โหมดอุ่นขวดนมนะคะ อุ่นน้ำนม ฆ่าเชื้อขวดนมได้ด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้จะอยู่ใน OONEW เครื่องนี้เลยค่ะ รุ่น Master Chef ค่ะ